ยินดีต้อนรับสู่การคิดเชิงสร้างสรรค์สำหรับการแก้ไขปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันเสนอ อาจารย์สราวุธ เอี่ยมสะอาดจัดทำโดย ปวเรศฉายวัง หก เจ็ด สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม ห้า การทำงาน หนึ่ง สินค้ายอดนิยมหมดสต็อกบ่อยปัญหาในอดีต การสั่งสินค้าใช้วิธีการคาดการณ์โดย ไม่ใช้ข้อมูลยอดขายปัญหาที่แก้ไข สั่งสินค้าล่วงหน้า หนึ่งถึงสอง วันก่อนวันที่มีการจัดโปรโมชั่นอธิบาย เป็นกลยุทธ์การจัดการสต็อกที่อิงข้อมูลยอดขายในอดีตและการคาดการณ์ความต้องการเพื่อให้สินค้ามีพร้อมขายทันเวลา สอง เครื่อง พี โอ เอส ค้างบ่อยปัญหาในอดีต สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียรปัญหาที่แก้ไข การติดตั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สามสิบ เมกะบิตต่อวินาทีขึ้นไป อธิบาย การนำเทคโนโลยีความเร็วของเน็ตมาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาในการประมวลผลของเครื่อง พี โอ เอส สาม ลูกค้าไม่เข้าใจ โปรโมชั่นปัญหาในอดีต ป้ายโปรโมชั่นเล็กและไม่ชัดเจนปัญหาที่แก้ไข ใช้ระบบเสียงประกาศอัตโนมัติ อธิบาย เพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารโปรโมชั่น ลดข้อผิดพลาดจากการอธิบายด้วยมนุษย์ สร้างมาตรฐานการสื่อสาร สี่ พนักงานไม่เพียงพอ ปัญหาในอดีต ไม่มีพนักงานสำรองปัญหาที่แก้ไข พนักงานทำงานล่วงเวลาเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อธิบาย การแก้ปัญหาการทำงานล่วงเวลาเกินจำเป็นต้องใช้ทั้งการปรับกระบวนการทำงานและการดูแลพนักงานอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างสมดุลระหว่างประสิทธิภาพการทำงาน ห้า สินค้าใกล้หมดอายุยังวางขายปัญหาในอดีต จัดเรียงสินค้าไม่ถูกวิธี สินค้าใหม่ทับของเก่า ปัญหาที่แก้ไข ตรวจสอบสต็อกทุกเช้าและเย็นอธิบาย การตรวจสอบสต็อก สอง เวลาช่วยสร้างระบบการจัดการที่แม่นยำเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการตัดสินใจสั่งซื้อและเพิ่มความพึงพอใจลูกค้า การเรียน หนึ่ง รู้สึกไม่สดชื่น ง่วงนอนในห้องเรียนปัญหาในอดีต นอนดึกหรือนอนไม่เพียงพอ ปัญหาที่แก้ไข ปรับเวลานอนพยายามนอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง อธิบาย ปัญหา นอนไม่พอ เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง แต่การจะเปลี่ยนเวลานอนมักรู้สึกเหมือนถูกบังคับ ทำให้หลายคนท้อก่อนเริ่มลองมองการนอนเป็น เกมชีวิต แทนการบังคับตัวเอง สอง ไปเรียนสายบ่อยปัญหาในอดีต ตื่นไม่ทันเพราะนอนดึกปัญหาที่แก้ไข เตรียมของตั้งแต่กลางคืน เช่น กระเป๋า เสื้อผ้า อธิบาย การเตรียมของตั้งแต่กลางคืนไม่ใช่แค่ หยิบยัดกระเป๋า แต่คือระบบจัดการชีวิตที่ช่วยลดความวุ่นวายในตอนเช้า และเพิ่มเวลานอนได้อีก สิบถึงสิบห้า นาที สาม ไม่มีสมาธิในห้องเรียนปัญหาในอดีต มีสิ่งรบกวน โทรศัพท์ เพื่อนคุย เสียงดัง ปัญหาที่แก้ไข นั่งแถวหน้าช่วยให้จดจ่อกับอาจารย์มากขึ้น อธิบาย คนอาจคิดว่านั่งหลังสบายกว่า แต่จริงๆแล้วการนั่งแถวหน้าเป็นกลยุทธ์ระดับเทพที่ช่วยเพิ่มสมาธิและผลการเรียนได้แบบไม่ต้องพยายามมาก สี่ เรียนไม่เข้าใจแต่ไม่กล้าถามอาจารย์ปัญหาในอดีต อายหรือกลัวถูกมองว่าโง่ปัญหาที่แก้ไข ถามหลังเลิกเรียนหรือทางอีเมลถ้าอายอธิบาย หลายคนรู้สึกมือสั่นใจเต้น เมื่อจะยกมือถามในห้องแต่การถามหลังเลิกเรียนหรือทางอีเมลก็ได้ผลเหมือนกัน ห้า รู้สึกเบื่อ ไม่อยากไปเรียนปัญหาในอดีต ไม่ชอบวิชานั้นหรือไม่เห็นประโยชน์ปัญหาที่แก้ไข เปลี่ยนมุมมอง ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ เช่น วันนี้จะจดโน้ตให้สวย อธิบาย หลายคนท้อเพราะตั้งเป้าใหญ่เกินไป เช่น ต้องเข้าใจทั้งหมด หรือ ต้องได้ เอ แต่จริงๆแล้ว ความสำเร็จเล็กๆก็พอ การใช้ชีวิตประจำวัน หนึ่ง ปัญหาการจัดการเวลาไม่ดีปัญหาในอดีต อาการ ทำงานไม่เสร็จตามกำหนด รู้สึกเครียดเพราะงานสะสมปัญหาที่แก้ไข แบ่งงานเป็นส่วนเล็กๆ เทคนิคทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที อธิบาย ปัญหานี้เกิดจากการบริหารเวลาไม่ดีหรือการวางแผนไม่เหมาะสมทำให้งานค้างสะสม จนนำไปสู่ความเครียดและความกดดัน ซึ่งอาจส่งผลต่อทั้งประสิทธิภาพงานและสุขภาพจิต สอง ปัญหาการใช้เงินเกินตัวปัญหาในอดีต อาการ เงินหมดก่อนสิ้นเดือน มีหนี้สะสมปัญหาที่แก้ไข ลดการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น กินข้าวนอกบ้านบ่อยเกินไปอธิบาย การกินอาหารนอกบ้านบ่อยๆ เป็นหนึ่งใน ค่าใช้จ่าย ที่ทำเงินรั่วไหลโดยไม่รู้ตัว เช่น กินกาแฟวันละ หนึ่งร้อย บาท เดือนหนึ่งก็เสียไป สามพัน บาท โดยไม่จำเป็น สาม ปัญหาความสัมพันธ์กับคนรอบตัวปัญหาในอดีต อาการ ทะเลาะกับเพื่อนหรือครอบครัวบ่อย รู้สึกโดดเดี่ยวปัญหาที่แก้ไข หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจ อธิบาย ความสัมพันธ์ที่ดีมักเกิดจากเวลาคุณภาพที่ใช้ร่วมกัน แต่ในชีวิตประจำวันที่เร่งรีบการหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกับคนสำคัญ ครอบครัว คู่รักเพื่อน อาจเป็นเรื่องท้าทาย สี่ ปัญหาสุขภาพกายและจิตปัญหาในอดีต อาการ นอนไม่พอ เครียดง่าย พลังงานต่ำปัญหาที่แก้ไข ฝึกสติหรือสมาธิเพื่อลดความเครียดอธิบาย ความเครียดเป็นปฏิกิริยาธรรมชาติของร่างกายต่อความกดดัน แต่หากไม่จัดการอาจส่งผลต่อทั้งสุขภาพกายและใจ การฝึก สติ และสมาธิ เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยลดความเครียดได้จริง โดยปรับสมดุลความคิดและอารมณ์ ห้า ปัญหาการทำงานหรือเรียนไม่เต็มประสิทธิภาพปัญหาในอดีต อาการ สมาธิสั้น ผลงานออกมาไม่ดี ปัญหาที่แก้ไข สร้างสภาพแวดล้อมเหมาะสำหรับการทำงาน จัดโต๊ะให้สะอาด ปิดการแจ้งเตือนโซเชียล อธิบาย สภาพแวดล้อมรอบตัวมีผลต่อสมาธิและประสิทธิภาพการทำงานมากกว่าที่คิด การจัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบและลดสิ่งรบกวนช่วยให้ทำงานเสร็จเร็วขึ้น แถมลดความเครียดได้ด้วย ขอจบการนำเสนอขอบคุณค่ะ ครับ